ต้นเล็กๆเนื้อโคตรแน่นเลยครับต้น
ส่วนนี้ก็มีอีกนะครับข้ามมาตรงนี้ครับ นี่ครับ อยู่ตรงข้ามกับฝั่งที่เอานะฝั่งเอาฝั่งรอบแล้วเอาฝั่งนู้นนะครับนี่เราก็จะมา โซนนี้ดูนะครับ ดูกันนะครับเนี่ยมาถึงแล้วนะครับโซนหนึ่งนะครับนี่
สวยๆครับเนี่ยต้นนี้พี่นัทโคตรจะไม่แตกสุดเลย
ต้นนี้สวยอยู่ครับต้นนี้ได้อยู่นะครับ
เนี่ยเล็กๆเนื้อแน่นมาก
อ๋อเนี่ย พรรษายังไม่ค่อยได้นะบางต้นเนี่ยบางต้นเนี่ยอย่างต้นนี้พรรษายังไม่ได้นะครับนู่นข้างในมีเยอะนะครับเพื่อนๆน้องๆข้างในอยู่ข้างในเยอะนะครับ
ข้างหลังเยอะเยอะกว่าไหม
ข้างหลังก็เยอะกว่านะแต่ว่าข้างในนี่ครับเหมือนว่ามีเยอะนะครับเหมือนที่ถามว่าทำไมไม่ปลูกไว้ไม่ต้องปลูกครับนี่มันเกิดเองตามธรรมชาตินะครับเยอะนะครับข้างใน
ตัดไปเขาก็มีต้นทดแทนครับ
ครับเราตัดแค่ก้านนะเราไม่ได้ตัดต้นนะครับเพราะว่า ต้นอาจจะเขาจะยืนต้นตุยเองเมื่อประมาณสักอายุได้50 ปีนะครับ
เนี่ยพี่นัทต้นเนี้ย
แล้วเขาก็จะออกดอกออกลูกนะครับ
เยอะเลย
นี่ครับน้องเบียร์ว่าต้นนี้นะครับสวยนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวมันออกลูก ออกหลานเองนะครับผม มีผู้สืบทอดอยู่นะครับ เราเอาแค่ก้านเนาะเราเอาแค่ก้านนะครับเราไม่ได้ตัดต้นนะครับเอาแค่ก้าน เพราะว่า เนี่ยถ้าเราไม่ตัดก้านมันก็จะเน่าเสียอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับมันจะเปื่อยผุเสียอย่างเงี้ยนะครับ คือเราตัดเอาไปใช้งานนะครับเขาก็ไม่ห่วงนะครับ เพราะเราไม่ได้ตัดต้นนะครับเราไม่ตัดต้นและจะไม่ตัดยอดนะครับ อันนี้ครับประมาณนี้นะครับต้นนี้สวยนะต้นนี้น่าใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับนู่น โอเคนะครับผม